สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้เชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งซ่อมหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนวัดหลวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพดีเด่นประจำจังหวัดตากเข้ารับการประเมินการประกวดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดีเด่นระดับเขตประจำปี 2558 โรงพยาบาลแม่สอดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารระดับกลางเรื่องศิลปะในการพูดและการสร้างแรงจูงใจในการทำงาน เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งซ่อมหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนวัดหลวงค่ะ กองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดโดยนางสาวกัญจนัท หริรักษ์ผู้อำนวยการกองงานสวัสดิการสังคมนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานจัดการเลือกตั้งซ่อมหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนวัดหลวงซึ่งวันที่ 14 มิถุนายน 2558 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่ผ่านมาโดยผลการเลือกตั้งคือชุมชนวัดหลวงมีเพียงหนึ่งหมายเลขเท่านั้นคือหมายเลข 1 นางอัมพรจักสุได้คะแนน 33 คะแนนส่วนผลการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีแม่บ้านชุมชนทั้ง 20 ชุมชน ได้ดังนี้ชุมชนอิสลามมีนางบีบีซาริสยานคานมงคล ชุมชนบัวคูนมีนางนภาพรปฏิตังโขชุมชนสันต้นปินมีนางสุจิตมุ้งทองชุมชนวัดหลวงมีนางอัมพรจักสุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีมีนางจินดามณีเครือวีระชุมชนร่วมแรงมีนางพิมพ์ใจทนันชัยชุมชนดอนชัยมีนางอนงจันตาชุมชนจอกจอมีนางพิพันธ์บุตรแสนชุมชนปู่แดงมีนางน้ำเชื่อมตะปาชุมชนมณีไพรสน มีนางอุไรทิปัญญาชุมชนบ้านทุ่งมีนางโสภิตกุลโรจน์วิจิตรชุมชนประชารักษ์มีนางโสภายะคำนะ ชุมชนสองแควหนึ่งมีนางปณิธี สุจริตจันทร์ ชุมชนสองแคว2มีนางพรทิพย์ยะสุคำ ชุมชนอินทรคีรี มีนางอภิญญา คุณดิลกตระกูล ชุมชนชุมพลพัฒนา มีนางอมรรัตน์พาตา ชุมชนร่วมใจ มีนางสาวรัศมี หลอดแก้วทองแดง ชุมชนตาลเดี่ยว มีนางจันทอง ใจสมคม ชุมชนสักทอง มีนางสาวระพีพันธ์จันทะ และส่วนชุมชนแม่สอดวิลล่า ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ครบ ส่วนผลการเลือกตั้งหัวหน้าผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 20 ชุมชน มีดังนี้ ชุมชนอิสลามมีนายประเสริฐมากศรี ชุมชนบัวคูณมีนายระยองศรีพุ่ม ชุมชนสันต้นปินมีนายสุทินหมูถึง ชุมชนวัดหลวงมีดาบตำรวจดีทิพย์วงศ์ ชุมชนบ้านเหนือสามัคคีมีนางเรือนมูลบุญมาก ชุมชนร่วมแรง มีนายอ้วนศรีจะแปง ชุมชนดอนชัยมีนางสุจินฤทธิ์ดำรงการ ชุมชนจอกจอมีนายเฉลิม ผู้เฉลิมตระกูล ชุมชนปู่แดงมีนางอาภรณ์แสนเอื้อย ชุมชนมณีไพรสนมีนางอัมพรบุญส่ง ชุมชนบ้านทุ่ง มีนายปัญญา ธัญนิพัฒน์ ชุมชนประชารักษ์ มีนายสมศักดิ์ คงกล่อม ชุมชนสองแคว1มีนายจำลองแสงราช ชุมชนสองแคว2มีนางน้อยแหงมพรม ชุมชนอินทรคีรี มีนางจันดีสิทธิมา ชุมชนชุมพลพัฒนา มีนายองอาจสังฆชา ชุมชนร่วมใจ มีนายวันชัยเครือนันตา ชุมชนตาลเดี่ยว มีนายประสิทธิ์ศรีมูล ชุมชนสักทอง มีนางวราพันธ์มุ่งการ และส่วนชุมชนแม่สอดวิลล่า ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ครบ
บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์หนึ่ง
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพดีเด่นประจำจังหวัดตาก เข้ารับการประเมิน การประกวด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดีเด่น ระดับเขต ประจำปี 2558 ค่ะ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2558 ที่ผ่านมา ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่ปะ หมู่ที่ 2 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายแพทย์ชยนันท์ ทยาวิวัฒน์ สาธารณสุขนิเทศ เขตบริการสุขภาพที่ 2 นำคณะกรรมการประเมินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลดีเด่นระดับเขต เข้าทำการประเมิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่ปะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลดีเด่นประจำจังหวัดตาก โดยมี นายสุพรกาวินำ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก และนายสมเดชตะทองคำ กำนันตำบลแม่ปะ นำชาวบ้านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสม.
สมาชิกผู้สูงอายุจากโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ปะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ในเขตพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ และกล่าวบรรยายสรุป ผลการดำเนินงานเกี่ยวกับปัญหาด้านสาธารณสุข ประจำปี 2557 ให้กับคณะกรรมการได้รับทราบ เพื่อพิจารณารับทราบข้อมูล ส่งเสริมและผลักดัน คัดเลือกให้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ดีเด่น ระดับเขต และระดับประเทศต่อไปในอนาคต ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการปรับปรุงระบบบริการสาธารณสุข ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ภาครัฐทุกระดับให้ได้มาตรฐาน ตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง ภายใต้แผนการลงทุน เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยการยกระดับสถานีอนามัย เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบล หรือรพสต.และส่งเสริมบทบาทของท้องถิ่นให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบล ให้มีศักยภาพและคุณภาพดียิ่งขึ้น เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุข แบบผสมผสานได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อพัฒนาศักยภาพทีมสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้มีขีดความสามารถในการให้บริการสุขภาพแบบองค์รวม และเชิงรุกในการจัดบริการสุขภาพที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน เพื่อให้การพัฒนาสถานีอนามัยสัมฤทธิ์ผลตามนโยบาย ทั้งด้านโครงสร้างกายภาพและคุณภาพบริการ ตามนโยบายยกระดับเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครบทุกแห่ง และเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และหน่วยงาน ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจัง ให้ได้รับการยกย่อง ให้เป็นโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดีเด่น ต้นแบบการบริหารจัดการดูแลและส่งเสริมสุขภาพ ให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง โดยการเยี่ยมบ้าน และการประสานความช่วยเหลือกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาตรฐานยิ่งขึ้น โรงพยาบาลแม่สอด อบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้บริหารระดับกลาง เรื่องศิลปะในการพูดและการสร้างแรงจูงใจในการทำงานค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรชมพูชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์จรัญ วิวัฒน์คุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้บริหารระดับกลาง เรื่องศิลปะในการพูดและการสร้างแรงจูงใจในการทำงาน โดยมีอาจารย์ธีรยุทธ์ วรพินิจที่ปรึกษาด้านทรัพยากรมนุษย์ เป็นวิทยากร นายแพทย์จรัญวิวัฒน์คุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า คณะกรรมการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร โดยเฉพาะผู้บริหารระดับกลาง รวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด เพื่อให้มีความรู้และพัฒนาศักยภาพเป็นผู้บริหารยุคใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง และมีความรู้ความสามารถในด้านการสื่อสารที่เหมาะสม ทั้งนี้เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้บริหารระดับกลาง ในด้านการคิดเชิงกลยุทธ์ ให้สามารถวางแผนเชิงกลยุทธ์อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาภาวะผู้นำให้มีความเป็นผู้นำ 360 องศา และเพื่อเสริมสร้างศักยภาพการบริหารได้ผลคนเป็นสุข
อาจจะเต็มที่เราอาจจะมีความรู้เราอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเขาแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์ดีๆนิ้ว5นิ้วในมือเราต่างกันฉันใด คนในองค์กรก็ต่างกันเช่นกัน เพราะฉะนั้นขอให้กลางๆไว้ที่สุดนะครับเพื่อให้ทุกคนได้สามารถปฏิบัติงานร่วมกับเราได้อย่างมีความสุข เช่นถ้าเราเป็นหัวหน้าแล้วเราเป็นโสดเราไม่มีภาระ เรามักจะลืมไปว่าคนอื่นมีครอบครัว เรามักจะลืมไปว่าคนอื่นมีครอบครัวเรามักจะไม่สนใจว่าทำไมจะต้องไปประชุมผู้ปกครองฉันไม่เข้าใจ เด็กเล็กนิดเดียวไม่จำเป็นหรอกผู้ปกครองอ่ะ เราลืมไปว่าเด็กเล็กๆเขามักจะมีคำถามเสมอว่าทำไมพ่อไม่มาประชุมผู้ปกครองคนอื่นพ่อแม่เขาไปหมดเลย คำว่างานยุ่งเด็กไม่เข้าใจ เด็กไม่เข้าใจคำว่างานยุ่งแม่งานยุ่งมากเลยแม่หัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้นลูกไม่เข้าใจลูกเข้าใจคำเดียวว่าแม่ไม่ได้มา feel นี้ feel ผมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหัวหน้าเร่งรีบจนเกินไปทีมงานจะล้าเหนื่อยแล้วก็หมดความรู้สึกที่จะทำงานร่วมกับเรา เพราะฉะนั้นทีมงานต้องดูคนรอบตัวนิดนึงว่าพร้อม ยกขึ้นมาพร้อมหมดแล้วหรือยัง พร้อม เอามาลง พร้อม หัวหน้าจึงคล่องตัวสูงครับ หัวหน้าต้องคล่องตัวสูงหัวหน้าต้องมีมุมมองหัวหน้าต้องคิดไกลหัวหน้าต้องมุ่งมั่น พร้อม เอามาลง พร้อม 3 4พร้อมพร้อม 3 4คุณตบอยู่คนเดียว ลูกน้องลากตามไม่ทัน เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนกำหนดไงพอเราเป็นคนกำหนดพอเราก็ตุ๊บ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 ลูกน้องหยุดตบไม่ทัน บ่อยๆเข้าเขาจะมีความรู้สึกน่าเบื่อ เราตามหัวหน้าไม่ทัน เหมือนกับการพูดครับ เราต้องวิเคราะห์ผู้ฟังให้ได้ หัวหน้ายืนอยู่ตรงกลางเราต้องรู้จักทุกคนที่ยืนอยู่รอบตัวเรา คนนี้ตบเสียงดังฟังชัดดูมุ่งมั่นคนนี้ยังตามใครไม่ทันคนนี้ยังไม่เข้าใจกติกาคนนี้ยัง 50-50 อยู่หน้าที่เราก็คือ on the job training ให้ทุกคน ใกล้เคียงกันให้มากที่สุด ผมไม่ได้บอกว่าเท่ากันนะครับ เพราะไม่มีที่ไหนเท่ากันเลย ขนาดลูกเราสามคนมันยังไม่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นใกล้เคียงกันให้มากที่สุด แล้วสามารถประคองไปพร้อมๆกันได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีเราเป็นผู้นำทีมอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับการเป็นหัวหน้าคน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะครับ นอกจากมีมาดมีบุคลิกที่ดีแล้ว มีมนุษยสัมพันธ์แล้วในการทำงาน ศิลปะการพูดที่ต้องมีแล้ว ยังมีอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้เราเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ น้ำใจ ใจเขาใจเรา การคิดเชิงระบบคิดสร้างสรรค์ ยุ่งวุ่นวายไปหมดเลย นะครับกระทรวงสาธารณสุขจึงจัดระดับต้นระดับกลางระดับสูง เป็นหน่วยงานหลัก วิทยาลัยนักบริหารหรือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีและวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร36 แห่งทั่วประเทศ ที่จะต้องจัดระดับต้นระดับกลางส่วนระดับสูงให้รบส หลวงพ่อเปิดเป็นผู้จัดคนเดียวยังไม่รวมถึงหลักสูตรย่อยๆถ้าน้องเป็นเทคนิคการแพทย์น้องควรจะเข้าในวิชาชีพของน้อง ถ้าน้องเป็นเจ้าหน้าที่การเงินน้องควรจะเข้าในหลักสูตรของเจ้าหน้าที่การเงินอย่างไรที่ใครๆต้องการ ถ้าน้องเป็นนักทรัพยากรน้องต้องเข้าหลักสูตรนักทรัพยากรของการพัฒนาองค์กรยังไม่รวมหลักสูตรย่อยๆยังไม่รวมหลักสูตรพยาบาลเฉพาะทาง ดมยาเวชชุมชน เบาหวานไตเทียมยังไม่รวม แล้วก็ยังไม่รวมกับการเข้ารับการอบรมในหลักสูตรที่เราชอบ จ่ายเงินเองแล้วก็ไปอบรม ซึ่งบางทีไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำก็ได้แต่เป็นการเสริมให้เรามีความสุขในการทำงาน เช่นเรียนทำขนมเค้ก เห็นไหม กะครบ25แล้วกูออกให้กูขายขนมเค้ก
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ